สวัสดีครับ พวกเรา eArena นะครับ ผมยังดำครับ
ครับ ผมเอ็กโซล่าครับ
ก็วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนที่สยาม Valentine Day นะครับ
เราก็จะหาคนที่มีคู่ไม่มีคู่แล้วก็เพิ่งอกหักนะครับ เพื่อได้แจกยาดมนะครับอ้วยอันนี่
กินดอกไม้นะ เข้าธีมวาเลนไทน์
สีชมพู เราจะสัมภาษณ์หนุ่มหล่อสาวสวยคนไหนครับ ไปดูกันเลย
เอ้ยคิดว่าเราแบบจะมีคู่ในงานนี้ป่ะ
เราจะเจอคู่รักไหมหรือว่าเราจะมีคู่กันหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยโอเคครับ เดี๋ยวเราขอ scout แบบสาวๆหนุ่มๆกัน
ตามหา ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ลานสยามสแควร์นะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยขอสัมภาษณ์หนะครับ
ว่าไงครับว่าไงครับ
สัมภาษณ์หน่อยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อดีๆครับ
เปเป้ครับ
วันวาเลนไทน์นี้นะครับ ไม่ทราบว่ามีคู่กันหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มี
แล้วทำไมมาเป็นคู่ล่ะ
เอ้ย
ไม่มันเป็นเดินเป็นเพื่อนนะครับ
ใช่มันไม่มีใครเดินด้วยครับเลยต้องมาด้วยกัน
อ๋อ ไม่มีคู่นะครับ แต่มาเป็นเพื่อนเฉย
เอ้ ยไม่มีคู่อย่างนี้แบบมาเดินสยามนี่เห็นคนมีคู่กันนี่อิจฉาไหมครับ
คือไม่ได้อิจฉาเพราะว่าก็ส่งเสริมความรักครับ เห็นคนรักกันดีก็เยี่ยมครับ
เฉยครับเฉยๆคือเรามีเพื่อนก็พอแล้วไม่ต้องมีแฟนหรอก
ๆมาครับขอสามคำวันวาเลนไทน์ครับ
Love yourself แล้วกันครับผม
มาช้อปปิ้งครับ
เพื่อใครจะเหม็นความรักนะครับ เรามียาดมอ้วยอันนะครับแจก
อ่า
สูตรดอกไม้
สุดดมไม้สีชมพู
แกะเลยแกะเลย
อันนี้ให้ผมเหรอครับ
ใช่ครับ
ครับ
เฮ้ยขอบคุณครับคือรู้สึกว่ามียาดมก็ไม่ต้องมีแฟนก็ได้นะครับ
เฮ้ย
เออเพราะว่ามันไม่ได้มัน
ทดแทนกันได้
ใช่มันไม่เหม็นกลิ่นความรักแล้ว
ก็ขอวาร์ปทั้งสองคนไว้เลยครับ
Shine Boys _dd ครับ
ครับผมshy boys underscore เปื่อยๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผม
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อยิมครับ
วันนี้วันวาเลนไทน์มากับใครครับ
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวด้วย
อย่างนี้แสดงว่า
โสดครับ
แล้วแบบเดินเดินไปเนี่ยแบบเจอใครแบบเตะตาบ้างไหมครับหรือแบบโดนใจได้บ้างหรือเปล่า
มองไปทางไหนก็เจอเต็มไปหมดเลยครับแถวนี้
แล้ววันวาเลนไทน์เห็นคนมีคู่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็อิจฉาครับอยากมีคู่เหมือนคนอื่นเขาบ้างแต่ก็ไม่รู้จะมีเมื่อไหร่เหมือนกัน
โอเคครับงั้นขอสามคำสำหรับวันวาเลนไทน์ครับ
อยากมีคู่
นี่นะครับก็จะได้ยาดมอ้วยอันนะครับ
สูตรดอกไม้นะครับ
เหมาะกับวาเลนไทน์ครับดมปุ๊บมันจะหอม
อันนี้
พอมันหอมปุ๊บเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาหานี่นะครับสุดท้ายขอฝากวาร์ปหน่อยครับ
pp.y19 ครับ
ครับขอบคุณคัรับ
คร บ ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นคูณค่ะ
วันวาเลนไทน์นี่มาใครครับ
มากับเพื่อนแต่โดนเพื่อนทิ้งไปละอย่า
โอ้ มาเพื่อนนี่ไม่มีแฟน
ไม่มี ไม่มีเลย
อย่างนี้เหงาแย่เลยครับเหมือนพวกผมเลย
อุ้ย
เฮ้ย
เห็นอย่างนี้นี่
แย่
หนักใจช้ำใจหรือเปล่า
ก็หนักอยู่นะคะ แต่ว่าดีขึ้นแล้วตอนนี้โอเคแล้ว
เดินในแถวนี้แบบเจอแบบหนุ่มๆคนไหนแบบเตะตาบ้างหรือเปล่าครับ
มีเจออยู่นะคะ มีแบบเสื้อขาวกับเสื้อดำอยู่แถวๆนี้มั้งคะ
อาจจะคนนู้นหรือเปล่าพี่ตรงนู้น ใช่ไม่มี
ขอสามคำสำหรับวันวาเลนไทน์ครับ
เงาเงาเงา
เงาเงาเงา
triple เหงาไปเลยนะครับสำหรับคนเหงานะครับแล้วก็มียาดมอ้วยอันนะครับแจกเอาไว้ให้ดมแก้เหงา
แจกวาร์ปหน่อยครับ
Your fave tkurfavv.tk ค่ะ
ครับผมครับ
ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อโฟกัสค่ะ
จีจ้าค่ะ
น้ำพุค่ะ
วาเลนไทน์นี่มาสามคนละครับ
ใช่
แล้วสถานะแต่ละคนนี่คือโสดหมดเลยไหมครับ
โสดค่ะ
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 โสดนะ
อย่างนี้เงาเงานะเห็นคนมีคู่นี่คิดยังไงบ้างครับกับการที่แบบเจอคนเขาจับมือกันเดินที่สยาม
หนูเจ็บมากค่ะ
อิจฉา
เหงาดีค่ะก็เลยควงสาม
แล้วแบบเดินไปนี่แบบมีเห็นแบบหนุ่มๆคนไหนแบบเตะตาบ้างไหม
เยอะ
ยังไม่มีค่ะ
ยังค่ะ
ถ้ายังไม่มีนะครับก็ต้องพก gadget ติดตัวที่เอาไว้คลายความเครียดซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการที่จะมีหนุ่มเข้ามาหานะครับ ก็คือ
เอาไว้
ยาดมอุ้ยอันนะครับกลิ่นดอกไม้เราก็แจกให้เลยครับ
อันนี้ดมแล้วจะมีแฟนไหมคะ
มีชัวร์
แกะดมเลยค่ะจะตรงสเปคไหมจะตรงสเปคไหม
ตรงแน่
หอมมากค่ะ
ๆขอสามคำสำหรับวันวาเลนไทน์นะครับ
รักหนุ่มตีค่ะ
เหงามากจัง
โสดค่ะ โสดโสดค่ะโสด
โอเคแจกวาร์ปครับแจกวาร์ป
CNGLFEY ค่ะ
JEJA.JN ค่ะ
PHUVTPN_ ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อแพรค่ะ
ชื่อจีโน่ครับ
มาสองคนนี่เป็นอะไรกันนะครับ
เป็นแฟน
เป็นแฟนครับ
เป็นแฟน
หวานเจี๊ยบ วันวาเลนไทน์นี้มาทำอะไรกันที่สยามครับ
มาเดทกันค่ะ
มาเดทครับ
โอ้ยหวานเกิน
ก็เรามีเทคนิคยังไงให้แบบความสัมพันธ์เราแบบยืนยาวไหมครับ
ก็เวลาเราทะเลาะกันอะค่ะ ก็จะปรับความเข้าใจแล้วก็รักษาชีวิตคู่ให้ยืนยาวมากที่สุดค่ะ
สำหรับผมก็พยายามคุยกันให้มากขึ้นครับมีอะไรก็ต้องรีบคุยเดี๋ยวนั้น เพื่อที่ให้อีกฝ่ายเขาไว้วางใจเรา ถ้าเราเนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะเราพร้อมที่จะคอยให้กำลังใจเขาเสมอ
พี่ผู้หญิงจะร้องไห้แล้ว
ซึ้งจัด
คู่หวานของเราเราจะแจกยาดมแล้วกัน
ไว้อันนะครับกลิ่นดอกไม้เพื่อเวลาเราเครียดนะครับเราต้องดมให้ใจเย็นเราจะได้คุยกัน
นะครับ
ขอสามคำให้คนข้างๆหน่อยครับ
รักเธอนะ
รักมากๆครับ
ขอบคุณมากนะครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อโปเต้ครับ
ชื่อเฮงครับ
อันนี้มาเดินสองคนเหรอครับ
ใช่ครับมาเดินเล่นครับ
วาเลนไทน์เนี่ยครับสถานะเราโสดหรือเปล่าครับ
โสดครับโสดครับ
มาสยามนี่แบบมีคนที่แบบตรงใจเราไหม
มันก็มีครับแต่เราก็ได้แค่มองครับ
ก็ไม่ค่อยได้มองอะไรครับก็มองแต่ของกินครับ
อ้าวน้องกินโอเคครับได้ข่าวว่ารู้จัก EA ด้วย
แล้ว EA นี่คือเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าส่วนตัวผมชอบ sry ครับ
พี่ปอนพี่ปอน
พี่ปอนแป้งเลยกางเกงแล้วอันนี้ปกติเล่น ROV นี่เป็นแบบเล่นอะไรเป็นหลัก
เล่น roam กับ offlane ครับ
เล่นป่าครับ
ขอ3คำให้กับวันวาเลนไทน์นี้นะครับ
ผมโสดมากว่างมากๆครับ
ก็สุดท้ายนะครับฝากยาดมอ้วยอันนะครับ
นี่กินดอกไม้สุดท้ายแล้วฝากวับหน่อยครับ
1 YEAROLDKID 3ตัวครับ
PPT NKK ._ ครับ
ไปฝากฟอ IG แล้วทักไปได้นะครับน้องๆผมโสดมากชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่ออลินค่ะ
ชื่อซานครับปอดครับผม
อยากทราบสถานะว่าโสดกันไหมครับ
โสดค่ะ
โสดครับโสดครับผมโสด
เดินสยามนี่เห็นคนมีคู่แล้วแบบคิดยังไงบ้างครับ
น่าอิจฉาค่ะ
หมั่นไส้ครับ
แอบอิจฉาเล็กๆครับอิจฉาเล็กๆอยากมีบ้างอยากมีบ้าง
ครับแล้วมาสยามนี่เห็นใครแบบเตะตาบ้างไหมโดนใจบ้างหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับต้องไปเดินวนอีกสัก 2-3 รอบนะเผื่อจะเจอ
ไม่มีค่ะไม่มี
ขอ3คำให้กับวันวาเลนไทน์ครับ
เหงาจังเลย
เศร้าใจจังครับ
อยากมีแฟนค่ะ
โอเคงั้นมาฝากวาร์ปด้วยเผื่อจะมีใครมาทักหาน้องพวกผมนะครับ
QSRXNTH ._ ค่ะ
san.kwk ครับ
ผมเป็น ford.knn ครับผม
แล้วนะครับก็มียาดมอ้วยอันนะครับมาแจกดมปุ๊บมีคนรู้ใจเข้ามา กินดอกไม้นะครับให้เข้ากับวาเลนไทน์ขอบคุณครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อกวินค่ะ
ชื่อเอยค่ะ
ฮานาค่ะ
ไม่ทราบว่าวันวาเลนไทน์นี้โสดไหมครับ
ไม่โสดค่ะ
โสดค่ะ
โสดค่ะ
แล้วทำไมคนไม่โสดถึงมาเดินกับเพื่อนล่ะครับ
เพราะว่าแฟนไม่ว่างค่ะ
เวลาเราเห็นคนที่แบบเดินจับมือกันนี่แบบในวาเลนไทน์หวานๆนี่เราคิดถึงแฟนไหมครับ
คิดถึงค่ะ
เพื่อนๆที่โสดนี่คือแบบอิจฉาไหมครับที่เขามีแฟน
อิจฉาค่ะ
ไม่ค่ะ
มาวาเลนไทน์นี่มีใครแบบเข้ามาจีบบ้างหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่น่ามีอยู่แล้ว
เขาไม่มีอยู่แล้วมีแฟนนะ
ถ้ามีก็ไม่ควรแล้ววันวาเลนไทน์นี่มาเดินทำอะไรกับเพื่อนครับ
มาเดินหาของกินค่ะมาเดินเล่น
มาหาของกินกับเพื่อนค่ะ
มาเดินเล่นค่ะ
ขอ3คำให้กับวันวาเลนไทน์นะครับ
ก็ดีค่ะ
ไม่ดีค่ะ
ก็ดีค่ะ
แจกวาร์ปมาดีกว่า
TZXCVQ ค่ะ
QCMX 1T_ ค่ะ
PIAERADAN ค่ะ
วันนี้อากาศร้อนๆนี่แบบตัวช่วยครับนี่
อย่าดมอ้วยอันนะครับกินดอกไม้เข้ากับวันวาเลนไทน์นะครับเผื่อใครไม่มีดอกไม้ก็ดมอันนี้ไปก่อน
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อฮิวครับ
ชื่อนโมครับ
วันวาเลนไทน์นี้คือมาเดินเล่นกับใครครับ
มากับเพื่อนครับมาอ่านหนังสือครับ
ไม่มีแฟน
ไม่มีครับ
นี่ครับมากับเพื่อนครับมีเพื่อนแค่นี้
คือมากัน2คนแล้ว
ได้ครับวันนี้มาเรียนแล้วก็มาอ่านหนังสือ
แปลว่าโสด
โสดครับโสดครับ
ไม่โสดแล้วครับ
ไม่โสดแล้ว
แต่ว่าคนนั้นไม่ได้มาด้วยวันนี้คือวันนี้ผมมาเพื่อแบบพาเพื่อนมาหาแฟน
อ๋อพาเพื่อนมาหาแฟนผมว่าต้องมี
ตัวช่วย
ยาดมอวยอันกินดอกไม้นะครับเข้ากับวาเลนไทน์
ชื่นใจ
นี่เราให้ไปเลย
ขอวาร์ปเลยครับ
PPHUSAKUL ._ ครับ
CHAWALWIT 10 ตัวครับ
ท้ายแล้วขอ3คำให้กับวันวาเลนไทน์ครับ
มาจีบหน่อยครับ
ไม่โสดแล้วครับ
โอ้ยชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อเฟิร์สครับ
มินค่ะ
มากัน2คนอย่างนี้นี่เป็นอะไรกันหรือเปล่าครับ
เอ้ย
ให้เขาตอบแล้วกันครับ
เป็นแฟนค่ะ
อย่าบอกนะเพิ่งคบกันวันนี้ เขินกัน
วันวาเลนไทน์นี่เรามาทำอะไรกับแฟนเราบ้างครับ
ก็มาเดินเล่นครับดูหนังสือ
เหมือนกันนะครับ
ก็มาด้วยกัน
แล้วเราสองคนนี้เจอได้ไงครับ
ทำงานข้างนอกด้วยกันงานอาสา
เจอปุ๊บชอบเลยป่ะครับพี่
โอ้ อีกเลยตั้งแต่แรกเห็น
เออเขาเขินแล้วนะ
ขอสามคำให้คนข้างๆหน่อยครับ
น่ารักมาก
คิดคำเดียวกันเลยตอนแรก
เหมือนกัน
น่ารักมาก
น่ารักเหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วเรามียาดมอุ้ยอันนะครับมาแจกให้กับคู่รักของเรา
นี่ครับ
นี่กินดอกไม้นะครับ จะได้หอมหวานสำหรับความสัมพันธ์นี้นี่ครับ
นะครับ
ครับ
ชื่ออะไรกันมาครับ
ชื่อบูมครับ
ชื่อเวสค่ะ
มากันสองคนอย่างนี้นี่เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าครับ
เป็นแฟนครับ
ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อวันวาเลนไทน์เขาทำอะไรกันบ้างครับเป็นแฟนกัน
กินข้าวครับถ่ายรูป
แล้วประทับใจไหมครับที่แฟนพาไป
ประทับใจค่ะ
ครั้งนี้เป็นวาเลนไทน์ที่เท่าไหร่ครับ
2ค่ะ
สองครับ
คบกันมาเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่ถึงปีครับ
แสดงว่าอย่างนี้ปีแรกที่มานี่คือยังไม่คบกัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นอะไรกันครับ
คนคุยค่ะ
เจอกันครั้งแรกได้ยังไงครับเนี่ย
เพื่อนพาเจอครับ คนนี้ครับ
วันนี้ขอสามคำให้กับคนข้าง
น่ารักมากครับ
รักนะคะ
ๆนี่ท้ายนี้นะครับ เรามียาดมอ้วยอันนะครับ
กินดอกไม้นะครับ ให้แทนดอกไม้ได้เพราะเป็นกลิ่นดอกไม้นะครับ
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อมิวค่ะ
ชื่อแจนค่ะ
มาสองคนแบบนี้นี่เป็นอะไรกันนะครับ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
เพื่อนค่ะ
เพื่อนนะเป็นเพื่อน
ถ้ามากับเพื่อนอย่างนี้โสดไหมครับ
โสดค่ะโสด
โสดค่ะ
โสดแต่ใจเต็มตัวนะ
โอ้ยนี่หลายใจแน่นอน
ไปเองค่ะไปเอง
มาที่นี่นี่มีใครแบบโดนใจบ้างเราบ้างหรือเปล่า
อาจจะคนข้าง
อุ้ยข้างๆไหนข้างขวา หรือข้างไหนครับ
คนข้างๆเหมือนกันค่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ผมว่าแปลกๆนะ
มาทำอะไรกันบ้างครับวันนี้
มาถ่ายรูปเล่นค่ะ
มาดูหนังค่ะ
มาด้วยกันเดี๋ยวคนหนึงถ่ายรูปคนหนึงดูหนัง
เออ
ได้รูปหรือเปล่าครับ หรือว่าได้รูปในโรงหนัง
ใช่เขาไปหาคนอื่นก่อนมาเจอ
เอ้า
โอ้ยเอ้าแล้วบอกไม่มีใคร
ดูกับเพื่อน ไปดูผู้ชายในโรงหนัง
มืดๆนี่มองเห็นเหรอครับ
ผู้ชายอยู่ในจอค่ะ
อ๋อ
หรืออยู่ในใจ
โอเคครับ สุดท้ายแล้วขอ3คำให้กับวันวาเลนไทน์ครับ
เหงามากค่ะ
โสดนะคะ
สำหรับคนเหงาๆนะครับ เรา
ต้องมี
ยาดมให้
อย่าลืมปุ้ยอันนะครับกินดอกไม้นะครับเปิดปุ๊บมีแฟนปั๊บ แต่ยังไม่ได้เปิดตอนนี้นะ ไปเปิด
เปิด
ไปเปิดที่แบบคนเยอะๆกลิ่นไม่ใช่ฟุ้ง
ไม่ถ้าเปิดอยู่นี้พวกก็เป็นแฟนกันเองนะ
เออ ขอ warp หน่อยครับ
ขอ warp หน่อยครับ
ALLSXNDAY ค่ะ JNSDESU_ ค่ะ
ครับ
ก็หนุ่มๆก็ไป follow กันได้นะครับ follow ไปแล้วทักไปได้เลย ขอบคุณมากคร
ครัับ
บ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ใครที่ไม่มีคู่นะครับ ก็ขอให้หาคู่ให้ไวๆนะครับ หรือส่วนใครที่แบบมีคู่อยู่แล้วก็ขอให้รักกันนานๆนะครับ สมหวังกับความรักตลอดไปส่วนคนที่อกหักนี่ต้องทำยังไงครับ
ก็รอให้เขากลับมาดอมใจนะครับ
ต้องดมกล้วยอันนะครับ
อุ้ยอันนะครับจะได้มีแฟนนะครับ บอกเลยว่าดมปุ๊บมีชัวร์แต่ผมยังไม่พร้อมนะผมยังไม่ดมสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
วันหนึ่ง แม่โทรมา
ขอสามคนนี่คนข้างๆหน่อยครับ
สามคน
เอา
ขอสามคนเอ้ย
สามคนข้างๆ
สามคำสามคำ
อ๋อสามคำ